อ่า โอเคเอามาติด เออ ปึ๊บ start miner แล้วก็ติดอีก สามสี่ เครื่องตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าเครื่องสุดท้ายตรงนี้ เครื่องสุดท้ายที่ติด อ่า เสร็จ โอ้ โอ้โคตรเหนื่อยเลย ปาดเหงื่อแป๊บอากาศเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบองศานี่กูอยู่ในหม้อต้มเหรอเนี่ยนรกเรียกพี่อ่ะบอกเลยโอ้โคตรร้อน แล้วก็ติด <laughs> ยังเหลืออีกสี่เครื่อง ไม่รู้จะติดตรงไหนแล้วอ่ะพื้นที่มันรกรุงรังไปหมดเลย ห้องนี้ล่ะได้ป่ะห้องครัวยังได้อ่าโทษทีนะพี่ขอขยายห้องครัวหน่อย เราเอาประมาณนี้ก่อนก็พอนะผมบอกเลยว่าตอนนี้เบื่อ <laughs> เบื่อการติดเครื่องบิตคอยน์มากๆ ติดจนนี่ครับแม่ง โอ้โหห้องแล้วห้องน้ำนี่คือห้องขุดบิตคอยน์ไปแล้วแหละ เออตอนนี้เออเดี๋ยวลองดูก่อนว่าผมขุดไปได้ทั้งหมดกี่เครื่องแล้วนะครับแป๊บหนึ่งขอเปิดคอมก่อนนี่คือคอมสาขาสองนะครับหรือก็คือนรกสาขาสองนั่นเองเราจะเอ่อทำเป็นคอนโดสลับติดเครื่องขุดบิตคอยน์เท่านั้นเพียวๆไม่ทำอะไรอย่างอื่นนอกจากขุดบิตคอยน์นะครับเพราะอุณหภูมินี่เหมือนจะฆ่าคนได้เลยเนี่ยแค่หกสิบองศาผมว่า รอนานๆเนี่ยคนก็ตายได้แล้วนะอันนี้สองร้อยห้าสิบห้าโอ้โหมันคือนรกดีๆนี่เอง เออเราขุดทั้งหมดกี่เครื่องวะสามร้อยยี่สิบสองเครื่อง ตอนนี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับอืมเยอะอยู่เนาะ แล้วก็นี่ <laughs> ยี่สิบสองเลย แถมวิ่งขึ้นเป็นวิเลยอะไอ้ตรงเนี้ยอือหือเป็นไงหนึ่งสอง สามคือเป็นวิเลยอะยังเจ๋งแถมวันนี้ราคาขึ้นก็สูงซะด้วยสี่หนึ่งหมื่นสามเหรอแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมก็เลยกดซื้อมาทั้งหมดแล้วก็เอาไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มนะครับอ่าตอนเล่นนอกรอบอ่ะนะแล้วตอนนี้มันลดลงอ่ะนะเหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ลดลงไม่เยอะนะลดแค่ สองพัน นิดๆเอง แล้วก็ตอนนี้นี่ขายสักเออ สิบเหรียญนี่ก็รุ่งจนไม่รู้จะรุ่งยังไงเนี่ยผม <laughs> ขายแค่สิบเหรียญอ่าลองดูนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแวบผมจะเหลือเหรียญบิตคอยน์เอาไว้ดูเล่นละกันนะแบบว่าอู้นี่เหรียญฉันเนี่ยก็เยอะ โอ้ยแต่ว่าตอนนี้เครื่องผมออกจากกระตุกกระตุกไปบ้างเลยนะ frame rate เหลือสามสิบอะแม่งติดเครื่องขุดบิตคอยน์จน <laughs> จนคอมกระตุกอะลองคิดดูดิ เอาเป็นว่าเราออกจากที่นี่ก่อนละกันอะมันทั้งร้อนทั้งกระตุก เล่นไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยว part part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะไปซื้อแมวกับหมามาเลี้ยงดูนะครับซึ่ง อยากลองเลี้ยงดูเหมือนกันนะเออแล้วก็ผมอ่านในคอมเมนต์นะครับเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเห็นมีคนบอกว่าเออพี่ครับถ้าเกิดจะเลี้ยงหมาแมวเนี่ยพี่ต้องระวัง ระวังมันชนของระเนระนาดด้วยนะผมก็เลยคิดว่าอืมกูจะเลี้ยงดีหรือเปล่าเนี่ยระเนระนาดงั้นเหรอผมยิ่งเป็นคนขี้เกียจจัดของซะด้วยเซ ถ้าเกิดมันวิ่งชนของนี่ก็ สงสัยต้องมีบ้านสำหรับเลี้ยงหมาแบบส่วนตัวก็คือบ้านอีกหลังนึงไงเป็นไงยังเจ๋งไปเลยใช่ป่ะผมซื้อบ้านอีกหลังเนี่ยเพื่อเลี้ยงหมากับแมวอะ ประมาณว่าพวกแกเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรงสัตว์เลี้ยงแบบเงาเงาเดียวๆแคบๆแบบนี้อีกต่อไป ฉันจะซื้อบ้านหลังเดียวๆให้พวกแกอยู่เลย
วิขนาดนั้นเลยเหรองั้นซื้อกูเถอะ
ไม่ฉันจะเอาหมาพันไส้กรอกอะน่ารักแป๊บหนึ่งแล้วก็แดก มึงมาแดกอาหารหมาที่ร้านอีกแล้วแหละใช่มันหิวมากเลยตอนนี้
ขอด้วย
ไม่ให้ ดัชชุนนี่ไงหมาพันไส้กรอกครับดูหน้ามัน <laughs> แบบอ้อนวอนแบบซื้อกูสิแต่ผมอยากเอาหมาพันไส้กรอกตัวสีดำนี่ครับน่ารักเนี่ยดูดิ ดุกดิกดุกดิกซื้อมาครับราคา สามพันหนึ่งร้อย เหรียญชื่ออะไรเลยครับ หมาพันดัชชุนชื่อเอ่อดิกกี้ ดิกกี้น่ารักน่ารักไปครับน้อง อ๋อมันมีค่าความหิวด้วยแล้วก็ energy hungry heal แป๊บหนึ่งนะอันนี้เราสามารถอ๋อส่งได้ give food ให้อาหารหมาได้แต่ว่าต้องซื้ออาหารหมาก่อนอาหารหมากันแหละ งั้นก็ จัดมาเลยลุงนี่ซื้อปุ๊บอืมซื้อเก็บโอ้คุณนี่เป็นคนรักสัตว์จริงๆเลยอะซื้ออาหารหมาตุนเอาไว้ด้วยบาปกูแดกเองด้วย แล้วก็ซื้อมาให้หมาด้วยกินเองก็ด้วยนิดหน่อยพอดีหิว
ซื้อตุนเอาไว้เยอะๆเลยเราขี้เกียจออกจากบ้านบ่อยๆเออตัวมันก็สั่งได้นี่ใช่ป่ะสั่งได้แล้วไอ้นี่คือคืออะไรครับ น่าจะไซลิงน่าจะสลับเพิ่มเลือดหมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองซื้อเอาไปฉีดหมาดูแล้วกันว้าย เอามาเดินด้วย ใช่กูมีขากูเดินไม่ได้เหรอเปล่าแค่เห็นมันเดินตามผมด้วยครับดูดิ ตัวเตี้ย <laughs> น่ารักอ่ะน่ารักกุ้งกิ้งแต่น้อง
โอ้ยยาวพี่พี่เป็นคนใจสั่นง่ายหัวใจพี่ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
คุณป่วยเหรอ
เปล่าหัวใจพี่โดนผู้หญิงคนนึงขโมยไปแล้วอ่ะแล้วเขาก็ทำให้พี่อกหักพี่ก็เลยหัวใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยน้ำเน่าจังเลยนะ
น้ำเน่าฉีดแม่งเลยเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะว่ามันเพิ่มเลือดให้หรือเปล่าตอนนี้เลือดมันเหลือเก้าสิบนะ ฉีด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ฉีดไงวะเนี่ย มันกด C call your dog อ๋อก็สลับเรียกหมาได้แล้วก็ให้มันนั่งได้วัคซีนนี่ไง
ฉีดเสื้อ เอื้อเอื้อเห่า
เห่าดัก
แบบมึงฉีดอะไรกูเนี่ยมันคือยาต้านไวรัส เพิ่มเลือดนั่นเองต้องซื้อเอาไปให้หมาด้วยครับ
เดี๋ยวหมาตายว่าแต่
อีกสักตัวไหม
ดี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 ซื้อกูซื้อกู
ไม่ เราจะหาแบบเอาไว้เฝ้าบ้านด้วย
หมานี่ละกันหมาพันธุ์อะไรวะ หมา shepherd นี่ไง
หมาสำหรับฝึกเลยนะแบบว่าเอาไว้ใช้ในการต่อกรกับผู้ร้ายอะไรเงี้ยใช่แล้วครับซื้อผมสิ
อ่าไม่ พอดี
ต้องขอเลี้ยงสักตัวหนึ่งก่อนว่ามันซนมากน้อยแค่ไหน
มานี่น้องต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม มันวิ่งได้หรือเปล่าวะเนี่ย วิ่งสิน้องวิ่งได้เยดโด วิ่งตามรถมัน <laughs>
วิ่งได้อะว้ายน่ากลัวจังวะแต่ว่ามันเหมือนตามหลังชีวิตตามติด
ฉันจะตามแกไปทุกทีกูเริ่มหลอนๆแล้วนะ ว่าแต่เราอุ้มมันขึ้นรถได้ไหมเนี่ย Send to sleep enter the car อ่านี่ไง
ขึ้นรถไปเลยน้อง มากับพี่เราจะพากลับบ้านสู่สวนวิมานกัน ไหนวะ อ๋อนี่อยู่ท้ายเบาะ น่ารักมึงอย่าขี้นะรถกู sport car รับรองว่าจากราคาคันสามล้านห้าจะเหลือคันล้านห้า <laughs> กลิ่นมันจะแรงมาก แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อแมวด้วยนะครับแมวเดี๋ยวเอาหมาไปเก็บก่อน เดี๋ยวเราลองเอาหมาไปไว้ในห้องเราดูนะแล้วก็ลองดูถึงความซนของมันละกันว่ามันจะซนวิ่งชนของพังขนาดไหนนะโอเค mark บ้านก่อน ไปไอ้น้องตรงไหนวะบ้าน บ้านอยู่ฝั่งนู้น เนี่ย frame rate กระตุกเลยพอติดเครื่องขุดบิตคอยเยอะๆเนี่ยเหลือยี่สิบเจ็ดอะลองดูดิ แม่งเด็กเครื่อง <laughs> ติดเครื่องบิตคอยเพราะงั้นคอมใครไม่แรงแนะนำอย่าติดเครื่องขุดบิตคอยเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นเครื่องคุณกระตุกได้เลย เอ้ยนี่ร้านสมิธอ้าวอันนี้มันอพาร์ตเมนต์ กู mark ผิดขอโทษ ไม่ใช่มันต้องหลัง หลังสีเขียว สีเขียวเอ้ยสีเขียวสีเขียว I believe I can fly ว้า ว้ามาไม่คงคิดนี่เจ้านายซื้อกูเพื่อวางแผนพากูมาฆ่าเหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่พอดีพี่ขับรถอย่างนี้นิดหน่อยนะชอบความรวดเร็วและความซิ่ง มาถึงบ้านแล้วอ่ะ ไปน้องลง ฉันจะลองดูว่าแกซนมากน้อยแค่ไหนอ่ะ ลงมานี่ไอ้น้อง บอกไม่ลง ไม่ลงต้องให้ทำยังไงให้มันลงวะเนี่ย ต้องอ้าวชิบหายแล้ว น้องหมาครับ อุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊อย่าอย่าอย่าเอานมมากระแทกหน้าผมอย่างนั้นเดี๋ยวผมรับไม่ไหวเดี๋ยวความเงียบมันจะพุ่งโพรดว่าแต่หมา แป๊บหนึ่งครับเราเอามันลงยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว มันกดไม่ได้ อุ้มมาไงเนี่ย ชิบหายเลยครับหมา เอาแล้วไง มันมีการแบบว่า อ๋อเรียกหมาไงเออกด ซี หมาบอกทำอะไรผิวปากเล่นเหรอไม่มันไม่ลงมาครับอยากอยู่ในรถเหรอหมาคงคิดได้ตูดได้สัมผัสรถสปอร์ตก็ขอนั่งนานๆหน่อย คือลงมาเถอะครับ ว่าแต่เอามันลงมายังไงวะเนี่ยหมา ชิบหายแล้ว <laughs> ลงมา ชิบหายแล้วคุณผู้ชมเอาลงจากรถยังไงวะเนี่ย มีการเกาเห็บเหาให้มาขึ้นตรงรถกูอีก เอามาลงไงวะหรือว่าเราต้อง warp รถก่อนเออขอ warp รถ warp รถ warp รถ warp กลับบ้านกลับบ้านตรงนี้แหละ อ่า อ้าวรถหาย เจ้ย รถหายเลย หมาก็หายด้วย เป่าเรียกเป่าเฟี้ยว เป่าโคตรดังอ่ะแบบอยู่ไหน ชิบหายนะครับรถผมน่าจะ warp กลับบ้านหลังนู้นเลยอ่ะโอ้เวนแล้ว โอ้ no เดี๋ยวก่อน หมายถึง warp กลับบ้านหลังนี้ นี่แน่ เรียกกลับมาก่อนครับ หาย <laughs> รถกูหายแล้วไปพร้อมกับหมาหมาไม่มันเอารถผมไปซิ่งแล้ว ไอ้น้องกลับมานี่หรือว่าเราต้อง mark บ้านออกก่อนวะเนี่ย ผมว่าเริ่มเริ่มงงง <laughs> ต้อง mark บ้านออกก่อน mark บ้านออกเออ หลังสีฟ้าออกอ่าเอาแค่หลังสีเขียว แล้วก็ลองดูว่า รถมันจะกลับมาที่บ้านหลังนี้หรือเปล่าหรือไม่ผมต้องวิ่งกลับไปที่บ้านหลังสีส้มหรือว่าหลังสีฟ้าหรือว่าที่คอนโด แม่ง เรียกรถกลับมานี่ เออ เออไม่อยู่แล้ว <laughs> รถกูหาย ชิบหายแล้ว มันว่ากลับบ้านไหนไม่รู้ อ๋อมันน่าจะเป็นที่ว่า เรานอน save เตียงหรือเปล่าเออผมว่ามันมันเป็นไปได้นะเพราะว่าเพราะตอนผมเล่นนอกรอบเนี่ยนะครับผมไปนอนที่คอนโดนะมันก็เลยอาจจะ warp กลับไปที่คอนโดก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องนอนที่บ้านหลังนี้เพื่อสามารถเรียกรถให้มันมาอยู่ที่นี่ได้เออผมคิดว่างั้นนะ งั้นเดี๋ยวขอนอนก่อน นอนเพื่อทำงานเซตบ้านอ่ะนะว่าเนี่ยบ้านกูรถมึงต้องมาอยู่ที่ตรงนี้ เราไม่ได้เอารถไปไว้ที่บ้านขุดบิตคอยพี่ให้อภัยแล้วกลับมาเถอะ นะ ผมจะเอาหมาลงหมาไม่หิวแล้วเนี่ยป่านนี้ โอ้ เรียกรถกลับบ้าน เข้านี่แน่จ่ายเป็นร้อยเหรียญแล้วเนี่ยสองสามร้อยแล้ว กลับมานี่ไงข้อสันนิษฐานเราถูกต้องโคตรเทพแต่หมาก็ยังไม่ลงอยู่ดีอะดิกกี้ ดิกกี้ไม่ลงเลยลูก ดิกกี้ไม่หิวเหรอไม่อยากอยู่บ้านใหม่เหรอดิกกี้ เรียกในรถไม่ยอมลงด้วย เอาไงมันดีวะ ดิกกี้ <laughs> ดิกกี้มึงลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อุ้มมันออกมาไม่ได้ด้วยมึงจะลำบากอะไรขนาดนั้นมึงแค่เปิดประตูรถแล้วเอื้อไปหยิบมันมาแค่เนี้ยอันนี้ผมหยิบมันลงมาไม่ได้ หมาไส้กรอกจะกลายเป็นวิญญาณติดรถเราไปกับชั่วกันเขาคงไม่อาจจะลงมาจากรถได้อีก เขาจะตามติดเราไปทุกๆที่ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนไปผับไปบาร์เขาก็จะไปเป็นขา dance ที่บาร์เราด้วย เจ้าหมาไส้กรอกตัวนี้เจ้ามิสเตอร์ดิกกี้ แกไม่คิดจะลงมาจากรถฉันงั้นเหรอ แต่แกไม่ลง <laughs> ไปซื้อหมาตัวใหม่ก็ได้แต่ว่าผม อยากให้ไอ้ตัวนี้มันลงมา ลงมาหน่อยเถอะเพื่อน นะเพื่อนเราหิวด้วยเราขอกินอาหารนายก่อนด้วยนะฮะ ไอ้นานหมา มานี่เร็ว ลงมาเร็วลงมาเร็วนี่นี่นี่กินเปล่าเปิดปล่องให้กูด้วยอยากให้เปิดนายก็ต้องลงมาก่อนสิ อีหมาอีหมาไส้กรอก ผมว่างั้นเราต้องกลับไปที่ร้านครับไปที่ร้านขายพวกสัตว์นะแล้วก็ไปดูคำสั่งมันน่าจะมีการใช้คำสั่งอื่นๆอีกด้วยนะเช่นให้ลงมาจากรถอะไรงี้เออไปซะงั้นไอ้น้อง ฉันจะพาแกไปหาหมอด้วยบอกหมอครับเอามันลงออกจากรถผมยังไงมันไม่ยอมลงจากรถผม หมามันดื้อเจ้าของร้านช่วยดูหมาให้ผมหน่อยอืมกวาดแป๊บนึงโทษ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 พอดีเบรกแรงไปหน่อย กวาดแม่ง <laughs> กวาดแม่งทั้งริมถนนเลยเจ้าของร้านหมาผมไม่ยอมลงจากรถทำไงดีไม่รู้อะรถมึงไม่ใช่หรอเอ้าไม่รับผิดชอบเลย ชิบหายแล้วหมาไส้กรอกผม เป็นหมาติดตามรถไปแล้ว <laughs> งั้น เอ่อคุยก็ไม่ได้ด้วยแบบอยากจะปรึกษาปัญหาหมาติดรถ ปรึกษาไม่ได้ด้วยงั้นซื้อมาอีกตัวแล้วกันหมาพันธุ์อะไรดีครับเชฟเพิร์ดมานี่ไอ้น้อง ชื่อ ดิกกี้ทู นี่แน่มึงขี้เกียจตั้งชื่อใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เราเห็นนายมันน่ารักดีเลยเหมาะกับชื่อนี้ มานี่ไอ้น้อง เชฟเพิร์ด เบาวะอ้าวติดจะอุ้ย แล้วมึงไม่ออกมาตั้งแต่แรกแหละถ้าเกิดมึงสามารถเดินทะลุกรงรั้วประตูบ้านอะไรอย่างงี้ได้ ว้ายจะกินผมไหมเนี่ย กด E ก็ไม่ได้ด้วยหมาตัวนี้โอ้โห มันไม่ค่อยเชื่อฟังครับ อย่างนี้ต้องฉีดยา <laughs> ชิบหายแล้วทำไมหมามันเลี้ยงยากจังวะเนี่ย อุ้ย มันจะกดติดหมามันกดใช้คำสั่งไม่ได้อะไอตัวเนี้ย ตัวนี้ใช้คำสั่งไม่ได้ครับ อ้าวเป็นไรเป็นไรส่วนหมาไส้กรอกผมก็ติดอยู่ในรถแน่ไม่ยอมลงเลย ว่าแต่หมาตัวนี้มันจะวิ่งตามผมมาหรือเปล่าเนี่ย แบบผมขับรถแล้วมันวิ่งตามหรือเปล่าแต่เดี๋ยวพี่ขอไปปิดคอมที่คอนโดก่อน ตามมาไหมว้ายชนอะไรวะเนี่ย โทษนะน้องที่พี่ต้องให้น้องวิ่งตามมาเพราะว่าพี่ไม่อยากให้น้องมาติดอยู่เหมือนหมาไส้กรอกในรถเพ่ แป๊บหนึ่งนะครับจอดตรงนี้ปิดคอมที่คอนโดนี่ก่อน ตามมาไหมเฮ้ยตามมาโอเคก็ยังดีอืมชนรถรถไม่ได้ชนผมนะผมเนี่ยชนรถ ขึ้นคอนโดมาไหมหมา เฮ้ยเสียงมัน มันกำลังเดินอ๋อมันเดินขึ้นมาครับอย่ากันหนังฆาตกรรมยังไงอย่างนั้นเลยแบบว่าผมกำลังหนีใช่เปล่าแล้วมันแบบเดินมาต่อแตะต่อแตะ ปิดประตูบ้านนะครับอย่าเข้ามาอากาศมันร้อนฉันไม่ยอมให้นายมาตายที่นี่หรอก อ้าวคอมตรงนี้ก็ดับแล้วนี่ว่า ว้าย เปิดประตูบ้านยังได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมันเดินทะลุได้นี่ว่ากูลืมไป ชิบหายแล้วหมาตัวนี้บอกประตูเหรอทำอะไรกูไม่ได้หรอกไม่หรอก มันแค่บังเอิญเข้ามาได้ มันน่าจะทะลุว้าย
Surprise, motherfucker.
หมามันก็ตามติดกูอีกตัวนึงเลย <laughs> จากตามติดรถคราวนี้ก็ตามติดตัวคนไปเลย คือไอหมาตัวนี้ผมไม่สามารถกด E เพื่อใช้คำสั่งกับมันได้อะ ไม่รู้ทำไมอ่ะงั้นกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อแมวมาด้วย ซื้อแมวซื้อแมว เออกลับบ้านทำไมล่ะก็ไปซื้อแมวเลยละกันนะครับให้แมวมันวิ่งตามผมโอ้ย หมาวิ่งตามมาไหม เรียกเรียกเรียกทีนี้กูเรียกใจรถ ตามพี่มาไหมน้องนู่นไงวิ่งมาแล้ว เออถึงจะช้าหน่อยแต่ก็มานะ เอาล่ะเราจะไปบ้านหลังสีส้มนะครับ เออต้องพูดว่าเมืองเก่าเพื่อไปซื้อแมว อ่ามาถึงแล้วเมืองแห่งการเริ่มต้นของฉัน ดับเครื่องแล้วก็ตรงนี้มันเป็นร้านขายแมว นะครับ มาครับผมซื้อแมวสักตัวหนึ่งนะครับ ขายตัวเท่าไหร่ตัวห้าร้อยถูกกว่าหมาอีกนะแต่น่ารัก เอาตัวไหนดีครับ ตัวสีขาวไหมตัวสีดำนี่ไงสีดำสลับขาวแมวสองสี ตัวนี้อ่ากด C อุ้ย อันนี้แคทฟู้ด ซื้อมาแล้ว ไม่เห็นวิ่งตามผมเลยอะฉันไม่ใช่ทาสแกแกต่างหากเป็นทาสฉันผมขอโทษครับท่านว่าแต่นี่ไงเออมันอุ้มแมวได้ ทำไมอุ้มหมาไม่ได้อะ น่ารักครับดูแมวเดี๋ยวจ้องแบบ <laughs> กูได้ทาสตัวใหม่แล้วว่าแต่คุณแมวครับ คุณแมวนี่แบบว่า คุณแมวจะวิ่งตามเรามาหรือเปล่าครับ ไม่ <laughs> เรียกปุ๊บวิ่งหนี <laughs> ต้องจับมันกลับบ้านน่ะอุ้ยแล้วบ้านผมอยู่ตั้งไกลอยู่ตั้งตรงนู้นน่ะจับกลับไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว อุ้ยแล้วไงคุณแมวครับคุณแมวเออวิ่งกลับบ้านผมได้ไหมครับ ถ้าวิ่งไม่ได้ผมเอาขึ้นรถได้ไหมเนี่ย เอาได้หรือเปล่าครับ น่าจะได้แหละผมว่า สตาร์ทรถ ไปเอากลับบ้านก่อนถ้างั้น เอาแมวกลับบ้าน เออน่าจะขับเอากลับบ้านได้ เออตอนแรกผมนึกว่าต้องวิ่งกลับบ้าน <laughs> วิ่งกลับบ้านแบบขนแมวกลับบ้านอะไรอย่างงี้ แมวตัวนี้มันเหมือนจะต้องซื้ออาหารแมวมาให้ก่อนแล้วมันถึงจะเชื่องแล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ เดี๋ยวเราลองสั่งทางทางเน็ตแล้วกันเออขอกลับบ้านก่อนไปสั่งทางเน็ต สั่งอาหารแมว แล้วหมาพันธุ์เชฟเปิดผมไปไหนแล้ววะเรียก หายไปเลยมันอาจจะกำลังวิ่งมาอยู่ก็ได้มั้ง ต้องรอหน่อยต้องรอหน่อย ต้องรอคน <laughs> ไม่หงายแล้วตอนนี้ <laughs> มันมันบอกกูเป็นอิสระแล้วกูไม่ตามมึงหรอกป่านนี้มันคงวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้โอ้ยอ้า วาย อย่าโดยังกลับสู่เส้นทางหลักได้ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ย เออ อืมน่าจะลงเดินนะ เราไม่น่ามาขับรถเราน่าจะลงเดิน ชิลกว่า อุ้ยเอ้ยน้ำมันหมด เจ๋งเป้งหมดได้ถูกที่จริงๆหมดได้ถึงบ้านเลยด้วย ถึงบ้านพอดีหมดพอดีแล้วหมามันไส้กรอกเอาลงมายังไงวะเนี่ยอันนี้ยังคาใจแบบ หมาที่เราเอาขึ้นรถไป เดี๋ยวนะเติมน้ำมันด้วยเติมน้ำมันรถนี่แน่แปดสิบเก้าเหรียญ เติมไปเลยตอนนี้ตังค์ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือแมวกับหมาเนี่ย <laughs> แม่งมันไม่เชื่องเลยอะคุมยากเหลือเกินโดยเฉพาะแมวอะพอปล่อยทีนี่จะวิ่งหนีเอาอีท่าเดียว อ่าปล่อยนะวิ่งปิดประตู อืม ไม่นะ ไม่นะ อย่า อย่าทำอย่างนี้ แกเห็นประตูหรือเปล่าอย่างนั้นก็ช่วยเปิดประตูได้ไหม
ถามจริงกูแมวนะกูเปิดประตูไม่ได้
ผมว่าการซื้อแมวหมาเนี่ยมันเป็นปัญหากว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> มันมีปัญหาหนักกว่าที่คิดนะ
แต่ที่นี่คือซื้ออาหารก่อนครับบิตคอยน์ตอนนี้ยี่สิบสี่เหรียญดูดิผ่านไปวันเดียวเพิ่มมานี่
โอ้โคตรละเยอะเราก็หยุดการซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เอาไว้เพียงเท่านี้เลยกัน
เนี่ยเพราะว่าไม่งั้น เดี๋ยวเครื่องแม่งจะแหลกหนักกว่าเดิมตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ตอนนี้คือแบบกระตุกยับยับแล้ว อันนี้คือการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว อยากรู้เจ้าหมาแมวลงจากรถผมยังไงครับ
บินเข้าหมื่นสองเอาไปเลย
เสียตังค์เสียตังค์ ซื้ออาหารกระป๋อง อาหารอันนี้อาหารคน อันนี้แคทฟู้ดอ่ะ
อืมสิบอันเลยปุ๊บ แล้วก็ซื้อตู้เย็นด้วยมาอีกสองตู้สลับใส่อาหารหมากับอาหารแมวโดยเฉพาะเลยเนี่ยแม่งเดี๋ยวมันเน่า <laughs> ต้องซื้อตู้สลับแมวโดยเฉพาะเลยเนี่ยแมวกับหมา มึงลองคิดดูว่าพวกมึง วี ไอ พี ขนาดไหนจะพวกหมาแมว ตู้เย็น หนึ่งสองเออสองตัวจัดไป อาหาร วี ไอ พี สลับท่านท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับท่านแมวท่านหมา ท่านครัสท่าน แมวเหมือนเราจะกดใช้คำสั่งไม่ได้นะครับ เออก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าแมวเป็นสัตว์ที่ เขาไม่ใช่ทาสเรานะครับเราเป็นทาสเขา นี่ครับกินไหมครับ มึงจะแดกดีๆไหม กินครับพี่ <laughs> แมวบอกกูอยากจะกินตอนไหนกูก็จะกิน แกสั่งฉันไม่ได้หรอกโหดร้ายงั้นกูกินเองก็ได้ <laughs> รองให้หมดเลยทั้งอาหารหมาและอาหารแมว อาหารหมาดีสุดนะครับกินแล้วแบบเพิ่มหลอดอาหารเยอะดีแล้วหมาเชฟเพิร์ดผมหายไปไหนวะ เขาก็ไม่กลับมาอีกเลย หายไปตลอดกาล ว่าแต่หมาหมาไส้กรอก มันก็ยังติดตรงนี้ดิกกี้ ดิกกี้ครับ น้องดิก ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกลงมาเร็วดุกดิก <laughs> ดุกดิก ดุกดิกไม่ยอมลงอ่ะไอ้นี่คือแบบ อะไรวะเนี่ยได้โปรดเถอะครับท่าน ท่านลงมาเถอะที่บ้านให้อภัยแล้ว มันไม่ยอมลงจากรถผมแบบ เป็นการเลี้ยงที่ปวดหัวไม่ใช่น้อยอ่างั้นเก็บอาหารหมาอาหารแมวไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งทีวีมาด้วยนะครับเออสั่งทีวีแล้วเดี๋ยวก็รอให้ตู้เย็นเนี่ยมันมาเลยด้วยตู้เย็นมันมาที่บ้าน สั่งทีวีเพราะว่ายังขาดทีวีอยู่ทีวีเอาแบบแพงที่สุด เท่าไหร่ ว่ามาเลยราคาพี่ไม่เกี่ยง <laughs> ตอนนี้โคตรป่าแบบจัดมาเลย ราคาพี่ไม่สนใจ นี่เลยราคา หนึ่งพัน เหรียญ อ่า หนึ่งพันสี่ อันนี้ดีกว่าครับหกดาวเต็มด้วยเออแต่ว่าผมจะซื้อสองตัวไปเลยอันสำรองด้วยอันหนึ่ง อย่างเจ๋งเอาละแล้วก็จากนั้นก็นอนครับนอนเพื่อข้ามวันของก็น่าจะมานะท่านผู้เจริญท่านแมวท่านหมา นอนนับนอนตื่นโอเค ไปดูซิของน่าจะมาแหละมาแล้วแล้วก็เอาตู้เย็นมาตั้งก่อนเลยครับสำหรับ <laughs> นี่ตู้เย็นสำหรับใส่อาหารหมาและอาหารแมวแม่งดูดิโคตร วี ไอ พี ขนาดไหน ทีวี สำหรับ เล่นเกมตั้งผิดด้านต้องตั้งฝั่งนี้ เอ้ยถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้วไม่ขาตั้งมันดูแปลกๆนี่ แล้วยังไง เปิดก็ไม่ติดด้วย อันนี้ทีวีสำรองอันสำรองอันนี้สลับอ๋อติดได้ ติดนี่เป็นจอได้โอ้โห เจ๋งไปเลยเนาะ เจ๋งไปเลยครับ แล้วก็ตู้เย็นสำหรับใส่อาหารหมา ตู้นี้อาหารแมวแล้วก็ตู้นี้อาหารหมาเอาไปใส่ หิวหรือเปล่ายังไม่ขึ้นให้อาหารน่าจะยังไม่หิวมั้ง ส่วนหมาเชฟเพิร์ดนี่หายไปเลยครับ ไม่กลับมาอีกเลย <laughs> ซื้อมานี่สาบสูญ เชฟเพิร์ดน้องดิกกี้ทูหาย ไปน้องไปเดินเล่นซะ ส่วนพี่ก็ยังยุ่งกับหมาไส้กรอก หมา <laughs> ไม่นะ เขาตายเหรอไม่แต่ชื่อมันยังขึ้นอยู่เขาอาจจะยังไม่ตาย มันอาจจะแค่นอน คิดยังไงดีเขาไว้ มันไม่ยอมลงจากรถผมมันจะกลายเป็นผีติดวิญญาณรถผมแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว ลงมาไม่เป็นไรฉันมียาฉีดกระตุ้นมา แกจะลุกขึ้นมาฟิตได้ ฉีดตรงจมูกเลยได้ไหม นี่ไงมันยังสั่นอยู่ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่ เนี่ยมันยังสั่นอยู่แสดงว่ามันยังไม่ตายครับแต่เอามันลงออกจากรถไม่ได้ เนี่ยอุ้มออกมาก็ไม่ได้ด้วย เอาไงดีวะเนี่ยมันไม่ขึ้นได้กด C E เรียกก็ไม่ลงด้วย มันนี่ ลงมา ไม่ยอมลงเว้ย ใครรู้ช่วยเม้นบอกทีนะครับว่าเอามันลงมาจากรถยังไงคือไอ้นี่แบบทุกวิถีทางแล้ว โอเคก็โอเคผมก็สำหรับเกมขุด Bitcoin Simulator นะครับเดี๋ยวเอาไว้ part part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปศึกษา เรื่องระบบหมาแมวดูนะว่ามันต้องเอ่อทำยังไงนะครับ ว่ามันสามารถเล่นยังไงบ้างอะนะก็สำหรับตอนนี้นี่ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ นี่ไงน้องหมาเชเพิร์ดเออผมยอมวิ่งมาหามันเลย <laughs> วิ่งตามมา อยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะอ๋อ น้องเชเพิร์ดไปกับบ้านพี่ โอ้โห ยาวอะวิ่งกลับบ้านเลย